มาเรื่องราวของดนตรีบำบัดกันบ้างดีกว่านะคะ
ครับ
ก็ถือเป็นอีกหนึ่งคนนะคะสำหรับคุณปริยานุชปานประดับนะคะพี่นุชเนี่ยที่ได้ร่วมกิจกรรมดีๆนะคะใช้ดนตรีเนี่ยบำบัดจิตใจค่ะ หรือว่า Music Therapy นั่นเอง หนึ่งในกิจกรรมดีๆของศูนย์เรียนรู้สุขภาวะสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพได้จัดกิจกรรมเสาร์สร้างสุขค่ะ ภายใต้โครงการสุข Activity ตอนมหัศจรรย์ดนตรีบำบัด Music Therapy นะคะ ภายในงานได้มีการจัดกิจกรรมเสวนาในหัวข้อฟื้นฟูใจผู้ป่วยด้วยดนตรีบำบัดค่ะ เพื่อเป็นการบำบัดอาการป่วยจากการฟังดนตรี โดยได้นางเบญจมาพรจันทรพัฒน์ผู้อำนวยการศูนย์เรียนรู้สุขภาวะสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ พร้อมด้วยคุณปริยานุชปานประดับนะคะผู้ก่อตั้งวงดนตรีมโหระทึก ดนตรีลีลา ได้มีการแสดงดนตรีไทยร่วมสมัยจากวงดนตรีมโหระทึก ดนตรีลีลา วงดนตรีที่พี่นุชนะคะได้ก่อตั้งเพื่อสร้างความสุขให้กับผู้ที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ตอนที่ตั้งวงนี้ไม่ได้ตั้งใจจะตั้งวงหรอกนะคะ เพียงแต่ว่าเราเล่นคนเดียวมันก็เหงาอะค่ะ ก็เลยชวนน้องๆมาเล่นด้วย แล้วพอเล่นแล้วก็ ก็ต้องมีใครฟังสักคนหนึ่ง <laughs> ก็เลือกที่จะเป็นคนไข้มากกว่า เพราะว่าคนคนไข้ตามโรงพยาบาลเนี่ยเราเราเคยเป็นคนป่วยมาก่อน เราก็จะแบบสื่อสารกับเขาได้ ดนตรีทำให้เรามีสมาธิที่จดจ่ออยู่กับเสียงเสียงของดนตรีนะคะทำให้เราลืมเรื่องต่างๆไปด้วย พักหนึ่ง โดยเฉพาะถ้าเกิด คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็จะก็จะลืมไป เพราะฉะนั้นการที่เราถ้าสมมติเราป่วยแล้วเรามาสนใจที่จะหัดเล่นเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราไม่ต้องอยู่เฉยๆหัดเล่นอะไรที่ง่ายๆที่ไม่เครียดต้องขอย้ำว่าที่ไม่เครียดนะคะจะได้เราจะได้มีความสุข
อืมดีนะครับเพราะว่าเราเล่นดนตรีเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดี
ใช่อืมเพราะจริงๆ
ใช่แล้วนะครับ
อย่างที่พี่นุชบอกไปคือสมาธิในช่วงหนึ่งที่เราตั้งใจเล่นเนี่ย
ครับ อืม
มันก็คือเหมือนเป็นการทำสมาธิจริงๆนะอืมเลือกเอาเพลงที่เราชอบอย่างนี้
ครับ ได้เลยนะครับอ่ะช่วงหน้าครับกับเอ่อ <laughs> Inside Asia นะครับ
Inside Asia แหมอยู่ดีๆช็อตนะ
<laughs> เพราะจะมีเรื่องราวนะครับของนักแสดงหนุ่มชาวฮ่องกงที่เขาบอกว่าเขาไม่อยากจะโกอินเตอร์ครับ
เออ